โบราณเตือนไว้ห้ามทำ 5 ความเชื่อเมื่อคุณต้องเข้าวัด ห้ามทำแบบนี้เด็ดขาด ระวังสัมภเวสีผีเร่ร่อนจะตามกลับมาด้วย ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องของเรานะคะ วันนี้เราได้รวบรวมความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัด เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระในการเสริมสร้างสิริมงคลให้กับตนเอง จะได้ปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมและถูกต้องตามกาลเทศะ ซึ่งความเชื่อที่ว่านั้นอาจมีบางความเชื่อที่ชาวพุทธส่วนใหญ่อาจไม่เคยทราบมาก่อน เรามาดูกันว่ามีข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติกันอย่างไร 1. ต้องระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกใครกลับบ้าน การระบุชื่อทุกครั้งเวลาเรียกกลับบ้าน ถือเป็นความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ควรปฏิบัติและสำคัญมากเลยทีเดียว เพราะว่านอกจากจะมีพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ภายในวัดแล้ว ก็ยังมีสัมภเวสีหรือผีเร่ร่อนที่ยังวนเวียนอยู่ในวัดอีกด้วยค่ะดังนั้นเวลาที่จะเรียกใครกลับบ้าน ควรระบุชื่อให้ชัดเจน ห้ามพูดลอยๆเด็ดขาดว่ากลับบ้านกลับบ้าน หรือขึ้นรถ มิฉะนั้นอาจจะมีสัมภเวสี ผีเร่ร่อนที่ไม่ได้รับเชิญกลับมาด้วยนั่นเองค่ะ 2. เวลาจุดธูปเทียนไหว้พระให้จุดจากที่ทางวัดเตรียมไว้เท่านั้น ตามความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องของการจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น เป็นความเชื่อที่สำคัญไม่น้อยไปกว่ากันเลยค่ะ ซึ่งเวลาที่เราจุดธูปเทียนไหว้พระนั้น ให้จุดจากตะเกียงน้ำมัน หรือเทียนเล่มใหญ่ที่ทางวัดเตรียมไว้ให้เท่านั้น ห้ามไปจุดเทียนต่อจากคนอื่นที่ปักไว้แล้วเด็ดขาด เพราะการจุดเทียนต่อจากคนอื่น ก็เหมือนกับว่าเรารับเคราะห์ต่อจากเขานั่นเองอีกทั้งยังเป็นกุศโลบายที่ว่าอาจทำให้แขนเสื้อหรือชายเสื้อไปโดนไฟจากธูปเทียนจนทำให้ไหม้เสียหายหรือว่าร่างกายบาดเจ็บได้ แถมยังได้ยืนบังคนอื่นที่กำลังไหว้พระทำให้ดูเป็นระเบียบเรียบร้อยอีกด้วย 3. เวลาทำพิธีสะเดาะเคราะห์ห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตู ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดที่ว่าห้ามยืนบังหน้าต่างหรือนั่งขวางประตูเวลาทำพิธีสวดสะเดาะเคราะห์นั้น คนโบราณเชื่อกันว่าทั้งประตูและหน้าต่างเป็นช่องทางออกของสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งไม่ดี หากเราไปนั่งขวางประตูหรือยืนบังหน้าต่างก็จะทำให้เราได้รับสิ่งอัปมงคลหรือสิ่งที่ไม่ดีเข้าสู่ตัวได้ อีกอย่างยังเป็นการบังช่องทางระบายอากาศของวิหารหรือศาลาอีกด้วย และที่สำคัญก็คือไม่ควรพาเด็กเล็กๆไปเข้าร่วมพิธีสวดสะเดาะเคราะห์เด็ดขาด เนื่องจากว่าจิตของเด็กเล็กเขายังอ่อนต่อสิ่งอัปมงคลนั่นเองค่ะ 4. เวลาไปวัดไม่ควรฉีดน้ำหอม แม้ว่าความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดเรื่องการไม่ฉีดน้ำหอมในยุคนี้จะค่อยๆจางหายไป แต่ทราบหรือไม่ว่าเมื่อก่อนนั้นแทบไม่ค่อยมีใครฉีดน้ำหอมเวลาไปวัดเลย เนื่องจากว่ากลิ่นน้ำหอมนั้นบางชนิดก็ให้ความรู้สึกยั่วยวนต่อเพศตรงข้าม ทำให้อาจจะไปรบกวนพระและกระตุ้นกิเลสตัณหาในเรื่องกามคุณ หรือเรียกอีกอย่างว่ากำหนัดทำให้เป็นบาปโดยไม่ตั้งใจ ถึงแม้ว่าการฉีดน้ำหอมเวลาทำบุญจะเป็นเรื่องปกติในยุคนี้ แต่ก็อย่าลืมพิจารณาถึงความสำรวมให้อยู่ในกรอบนะคะ เอาเป็นว่าฉีดน้ำหอมกลิ่นอ่อนๆ เพื่อดับกลิ่นตัวได้ แต่อย่าฉุนหรือกลิ่นแรงก็พอค่ะ 5. ไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้แล้วกลับมากินต่อ และไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดในเรื่องของการกินอาหารนั้น คนโบราณเชื่อกันว่าไม่ควรวางอาหารทิ้งไว้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในบริเวณนอกพื้นที่ชายคาของวัด เพราะสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนจะมากินอาหารเหล่านั้น และถ้าเรานำอาหารนั้นมากินต่อ ก็เท่ากับว่าเราไปแย่งอาหารของเขามา อาจจะทำให้สัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนเล่นงานเราโดยไม่ตั้งใจได้นั่นเอง นอกจากนั้นเราไม่ควรกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ เนื่องจากว่าอาจมีสัมภเวสีหรือวิญญาณเร่ร่อนที่ยังกินและหวงอาหารที่เขายังกินอยู่ ดังนั้นหากต้องการกินอาหารที่เหลือจากการทำบุญ ให้รอจนกว่าพระจะเอ่ยปากอนุญาตเสียก่อนค่ะ เมื่อท่านผู้ฟังทราบเกี่ยวกับความเชื่อเมื่อต้องเข้าวัดว่ามีข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติอะไรกันบ้างแล้ว ก็อย่าลืมทำตามความเชื่อเหล่านั้นกันนะคะ เพื่อที่ว่าเวลาไปทำบุญไหว้พระจะได้เกิดสิ่งดีๆกับตัวเองนั่นเองค่ะ และถ้าหากว่าท่านใดไม่มีเวลาที่จะไปทำบุญที่วัด วันนี้เราก็มีวิธีทำบุญทำทานแบบง่ายๆ ทำอยู่บ้านก็ได้บุญที่นอกเหนือจากการไปวัด 1. การรักษาศีล การรักษาศีลก็นับว่าได้ทำบุญแล้วค่ะ ดังนั้นพยายามหมั่นรักษาศีลกันให้ได้ หากศีล8ยากไป อย่างน้อยก็ขอให้ได้รักษาศีล5ให้ได้เป็นประจำ ด้วยอานิสงส์เหล่านี้จะส่งผลดีกับตัวเรา และทำให้เราได้รับบุญกุศลด้วย 2. คิดดีทำดีอยู่เสมอ พยายามคิดแต่สิ่งดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ รู้จักปล่อยวาง มองโลกในแง่ดี และหากมีคนมาขอความช่วยเหลือ ขอคำปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไหน หากเราสามารถช่วยเหลือได้ ก็ควรช่วยเหลือเขาไปด้วยความเต็มใจ 3. ทำบุญทำทาน ด้วยการให้และบริจาคตามกำลังมันทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ คนที่เดือดร้อน มูลนิธิต่างๆ ผู้ประสบภัยต่างๆ ซึ่งถ้าหากว่าท่านไม่สามารถที่จะเดินทางไปด้วยตนเองได้ ก็มีวิธีการทำบุญโดยการบริจาคออนไลน์ได้ตามความสะดวก 4. สวดมนต์นั่งสมาธิ หาเวลานั่งสมาธิอย่างน้อยวันละ 15 นาที และสวดมนต์บทอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นแผ่เมตตา บทพุทธคุณอิติปิโส คาถาชินบัญชร บทพาหุงมหากา หรืออะไรก็ได้ ตามแต่ศรัทธาและความสะดวก หากทำได้ทุกวัน นอกจากจะทำให้จิตใจเรานิ่งสงบ มีสติและสมาธิในการทำสิ่งต่างๆแล้ว ยังได้บุญอีกด้วย 5. การให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยนับเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่ และเป็นสิ่งที่ดีมากๆ ดังนั้นหากใครทำอะไรก็ตาม ให้เราโกรธเคือง เราไม่ควรไปเก็บมาเครียดแค้น แต่ในทางตรงกันข้าม เราควรให้อภัย และอโหสิกรรมแก่กันไป หากเราสามารถให้อภัยทาน และก้าวข้ามผ่านมันไปได้ จะทำให้เราเติบโตขึ้น รวมถึงจิตใจจะได้ผ่อนคลาย รู้สึกสบายและเป็นสุขด้วย 6. ทำบุญกับพระที่บ้าน ไม่ต้องไปไกลที่ไหนเลย เพียงแค่คุณทำบุญกับพระที่บ้าน ซึ่งก็คือพ่อแม่ ผู้มีบุญคุณกับเรา เลี้ยงดูเรามา โดยการเลี้ยงดูอุ้มชูท่าน ทำให้ท่านมีความสุข ทำแต่สิ่งดีๆ ตั้งใจเรียน ตั้งใจทำงาน หากมีเวลาก็พาท่านไปเที่ยว หรือไปทานอาหารข้างนอกบ้านบ้างเมื่อคุณเห็นท่านมีความสุขยิ้มได้ เพียงเท่านี้ก็ทำให้คุณรู้สึกอิ่มเอมใจ และมีความสุขตามไปด้วยแล้วค่ะ เห็นไหมว่าไม่ยากเลยกับการจะทำบุญทำทาน แบบไม่ต้องไปวัด ลองนำไปทำตามกันดูนะคะ รับรองว่าทำได้ตามนี้ คุณก็จะได้รับอานิสงส์ผลบุญเช่นกันค่ะ และท้ายที่สุดนี้ถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ